ชาวต่างชาติอึ้ง ทำไมไก่ทอดในไทยอร่อยกว่าประเทศอื่นๆ
If this world were mine, I would place at your Oh my God. All that Oh my God.
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปจากชาวต่างชาติ ซึ่งโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ผู้ใช้ต่างชาติรายนี้เนี่ยนะครับกำลังตกใจ แล้วก็ประทับใจที่ McDonalds ในประเทศไทยเนี่ยมีเมนูไก่ทอดแบบนี้นะครับ ซึ่งต่างจาก McDonalds ในหลายประเทศนะครับ เช่นสหรัฐอเมริกาที่มักไม่มีเมนูแบบนี้นะครับ โดยไก่ทอดในไทยเนี่ยนะครับจะอร่อยกว่าในหลายๆประเทศเลยนะครับ มีรสชาติที่จัดจ้านนะครับ ถูกปากคนไทยและต่างชาตินะครับ ซึ่งบางประเทศเนี่ยนะครับรสชาติไก่เนี่ยจะมีความจืดนะครับ แล้วก็ไม่ชุ่มฉ่ำเท่าไก่ทอดไทยนะครับ โดยเขาเนี่ยเขียนแคปชั่นว่าฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ตอนที่ลองชิมไก่นี้มันอร่อยมากจนไม่อยากเชื่อ รักประเทศไทยจริงๆ โดยมีคอมเมนต์จากชาวต่างชาติและคนไทยมาแสดงความเห็นนะครับกันอย่างมากมายเลยในคลิปนี้ อย่างเช่นท่านนี้มากล่าวว่า McDonald's KFC และร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเครือดังอื่นๆในไทย ใช้อุปกรณ์แบบเดียวกับในอเมริกา แต่คุณภาพวัตถุดิบกับส่วนผสมต่างกันมาก นั่นแหละที่อธิบายได้ว่าทำไมถึงอร่อยกว่าที่โน่น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า KFC ไทยเหมือนกัน คุณต้องชอบแน่ หรือว่าท่านต่อมานะครับกล่าวว่าเพิ่งกลับมาจากประเทศไทย ทุกอย่างที่นั่นสุดยอดมาก แม้แต่ McDonald's ก็ยังสุด คอมเมนต์ต่อไปแนะนำเลย KFC ไทยอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะวิงแซบ คอมเมนต์ต่อไป ชอบ KFC ในไทยมากเลยนะ ความเผ็ดคือ perfect คอมเมนต์ต่อไป ประเทศไทยมีแต่ของกินอร่อย ไม่เกินจริงเลยนะ ขอบคุณนะที่ลองอาหารไทย คอมเมนต์ต่อไป คนไทยชอบรสจัดและก็เผ็ด นั่นแหละที่ทำให้ KFC กับ McDonald's ในไทย มีรสเข้มกว่าที่ประเทศอื่น คอมเมนต์ต่อไป ทั้งไทยกับเวียดนาม McDonald's คืออร่อยสุดๆ เกลียดแม็กที่อังกฤษเลย คอมเมนต์ต่อไปมากล่าวว่าทั้ง KFC และ McDonald's ในไทยอร่อยทั้งคู่ และท่านต่อมาเนี่ยมากล่าวว่าใช่เลย McDonald's ไทยดีที่สุด ควรทำแบบนี้ทั่วโลกเลย เพราะว่าคนไทยกินอาหารไทย เขาก็เลยขายอาหารไทยด้วย สมเหตุสมผลดี หรือว่าคนนี้บอกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ McDonald's ประเทศไทยใช้ เอ ไอ มาช่วยพัฒนาสูตร และวิธีทอดไก่ ไก่ทอดแม็ก ในไทยไม่เหมือนที่ไหนในโลก แม้แต่ที่อเมริกาเองก็ไม่มีสูตรแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปรู้เลยว่าฟาสต์ฟู้ดในไทยรสชาติยังไง ทุกแบรนด์แข่งกัน อร่อยจริงๆ ดูคลิปแล้วน้ำลายไหลเลย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ แม็กก็มีไก่ทอดแบบนี้ KFC ก็มี แต่รู้ไหมไทยเราก็มีไก่ทอดพื้นเมืองด้วยนะ เรียกว่าไก่ทอดหาดใหญ่ ลองดูคราวหน้านะ และท่านต่อมากล่าวว่า McChicken ก็อร่อยนะ แต่ KFC ไทยคือราชาแห่งไก่ทอด คอมเมนต์ต่อไป อยากให้แม็กในอเมริกาขายแบบนี้จะไปกินทุกวันเลย คอมเมนต์ต่อไป จริงๆ McDonalds ทุกประเทศนอกอเมริกาอร่อยกว่า รวมถึงฮาวายด้วย และท่านต่อมามากล่าวว่า ฉันเป็นคนไทยกินแต่ไก่ทอดแม็ก พอย้ายมาอเมริกาโคตรทรมานเลย คอมเมนต์ต่อไปคิดถึง KFC วิงแซบคิดถึงแม็กในไทยมากเลย คอมเมนต์ต่อไป ไก่ทอดไทยนี่ประเมินค่าต่ำเกินไป คอมเมนต์ต่อไปครับ อยากลอง KFC ต่างประเทศบ้าง เห็นฝรั่งว้าวกับ KFC ไทยเยอะ ใครเคยลองต่างประเทศบ้าง รีวิวให้ฟังหน่อย หรือว่าท่านต่อมามากล่าวว่าที่ชิคาโกมี McDonalds สาขาทดลอง มีเมนูจากทั่วโลกให้ลองด้วย แต่ก็ใช่เลย ไก่ทอด McDonalds ไทยคือสุดจริง และท่านต่อมาชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้มากล่าวว่าที่ฟิลิปปินส์ McDonalds ก็มีเมนู fried chicken เหมือนกัน หรือว่าท่านนี้มากล่าวว่า ถ้าชอบไก่ทอด ต้องลองไก่ทอดหาดใหญ่ กินกับหอมเจียวกับกรอบและข้าวเหนียว รับรอง ลืมไก่ทอดทุกที่ที่เคยลิ้มลอง คอมเมนต์ต่อไป ฉันเคยกิน KFC ที่ไทยแล้วท้องเสีย หลังจากนั้นไม่เอาอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไป มาที่อินโดนีเซียสิ แล้วจะเซอร์ไพรส์กับเมนู McDonalds ที่นี่ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไก่ทอดเบอร์เกอร์คิงในไทยก็อร่อยกว่าอีก และท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าที่ไทย KFC กับ Mac คือที่สุดที่ญี่ปุ่นเค็มมากเลย ซึ่งท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นว่าต้อง KFC เท่านั้นสำหรับไก่ทอด รสชาติแตกต่างจากประเทศอื่นเลย คอมเมนต์ต่อไป McDonalds ไทยอร่อยกว่าอเมริกาเยอะ ไก่นั่นคือโคตรอร่อย และท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าฉันเคยกิน McDonald's ที่ภูเก็ตอร่อยมากจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อไปปีกไก่แม็กที่บาร์เซโลนาก็อร่อยเหมือนกัน และท่านต่อมาครับมากล่าวว่าผมเดินทางทั่วโลกอยู่ไทยมา สี่ ปี ทั้ง KFC และแม็กที่นี่คือเหนือกว่าอเมริกาเยอะ ที่โน่นไม่สนคุณภาพเลย ซึ่งท่านต่อมาครับแสดงความเห็นว่ารสชาติและวัตถุดิบอาหารไทยไม่เหมือนที่อื่น มันคือสไตล์ไทยแท้ สนุกกับอาหารไทยนะ คอมเมนต์ต่อไป เดี๋ยวนะ ที่อเมริกาไม่มีไก่ทอดในแม็กหรอ นึกว่าทุกที่เหมือนกันซะอีก คอมเมนต์ต่อไป ไก่บ้านเขาเนี่ยรสชาติเป็นอย่างไร และท่านนี้ครับมากล่าวว่าคุณควรกินมันทันทีหลังซื้อ เพราะว่าถ้ากลับไปกินที่บ้านไก่จะไม่กรอบ คอมเมนต์ต่อไป McDonald's ที่ปานามาก็มีไก่ทอดสุดเด็ดเหมือนกัน เป็นไก่ทอดจานโปรดของฉันเลย และคนนี้บอกว่าพี่เขา react เวอร์มาก คอมเมนต์ต่อไปต้องกินตอนทอดใหม่ๆ ซอสฉ่ำๆ และต้องกินที่ร้านมันแซ่บมาก คอมเมนต์ต่อไป ฉันเป็นคนไทย แต่ตอนนี้อยู่อังกฤษ ยืนยันเลยว่า KFC กับแม็กที่ไทยอร่อยกว่าเยอะ ซึ่งท่านต่อมาเนี่ยมากล่าวว่าจริง เมนูก็ต่างกัน เราอยู่ประเทศที่กินเค็ม เขาก็ต้องปรับให้เข้ากับประเทศนั้นๆ หรือว่าท่านต่อมาเนี่ยมากล่าวว่า ไก่ทอดที่อเมริกาเหมือนกินกระดาษเลยค่ะ ไม่มีรสชาติ แข็ง ไม่อร่อย และท่านต่อมากล่าวว่าอาหารคือวัฒนธรรมที่ปรับเข้ากับแต่ละประเทศ รสชาติต่างกันมันไม่แปลกหรอก ขอให้มันอร่อยและทำให้ยิ้มได้ก็พอแล้ว คอมเมนต์ต่อไป นั่นคงเป็นครั้งแรกที่นายได้กินไก่จริงๆ ไม่ใช่ไก่ที่ฉีดสารเหมือนในอเมริกา หรือว่าอังกฤษ คอมเมนต์ต่อไป ตอนอยู่ไทย KFC คือเจ้าแห่งไก่ทอดเลยนะ มันดีจริงๆ ไม่มีอะไรทำให้มีความสุข เท่าชายผิวสี ได้เจอไก่ทอดเอเชีย คอมเมนต์ต่อไปของอิตาลี อร่อยมาก กรอบ ร้อน รสชาติคล้ายของไทย แต่ซอสต้องซื้อเพิ่ม ไม่แถม คอมเมนต์ต่อไป ยังไม่เคยได้ลองไก่แมคโดนัลล์แต่ไปไทยทีไร กิน KFC วิงแซบตลอด มี react เหมือนกันเลย อยู่พัทยานั่นแหละ คอมเมนต์ต่อไป ไก่ที่ไทยไม่มีสารเคมีเหมือนประเทศอื่น ฉันสังเกตได้เลยว่าดีกว่าออสเตรเลียเยอะ โดยเฉพาะ KFC คอมเมนต์ต่อไป ต่างประเทศส่วนใหญ่จะเค็มอย่างเดียว ของไทยรสชาติซับซ้อนกว่า ฉ่ำกว่า มีกลิ่นเครื่องเทศชัดกว่า คอมเมนต์ต่อไป หัวเราะออกมาดังมาก คุณภาพคือดี คอมเมนต์ต่อไป เราอยู่แกมเบียอยากไปเที่ยวไทยมาก คอมเมนต์ต่อไป ใช่เลย ตอนพูดว่า โอ้ my god ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นเลย คอมเมนต์ต่อไป เข้าใจเลย ของแม็กมันฉ่ำกว่า KFC เยอะ จากใจคนกิน KFC ทุกวัน คอมเมนต์ต่อไป ร้านฟาสต์ฟู้ดต้องแข่งกับอาหารข้างทาง ถ้าไม่ปรับตัวก็อยู่ไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เคยกิน KFC กับ McDonald's ที่เวลลิงตัน นิวซีแลนด์ จืดมาก คอมเมนต์ต่อไป ไก่ทอดแม็กกับ KFC ของไทย อร่อยกว่าฮ่องกงเยอะจากที่เคยลองมา ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ หลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ หรือว่าบางคนได้ลิ้มลองรสชาติของไก่ทอดสไตล์ไทยนะครับ เพราะเขาเนี่ยก็ได้มาแสดงความเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ
สำหรับคลิปนี้
ผมก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ